พี่พาด
เฮ้ย ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนเอาตะกร้าหนึ่งมาเอาของมึงเนี่ย
เจ้าไม่กลับบ้านอีกหรือ
แล้วมึงไม่ปลุกกูล่ะ มึงยินรู้ไม่มีมารยาทนะกูแบบ
เอาผมมาเข้าไปเก็บข้าวเก็บของก็นึกว่าเจ้ากลับบ้านแล้ว
บ้าเหรอกูง่วงกูก็หลับไปสิเนี่ย ไม่แทนที่จะปลุกกูกลับบ้านเนาะ
เออ
แล้วกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
เอาพี่พาดตี 5แล้วเนี่ย
ตี 5อีบ้า มึงไม่บอกกูหรอกกูต้องรีบกลับแล้ว กูจะทันไหมโรงเรียนน่ะ ไม่มีมารยาทเลยอ่ะของกูอยู่ไหนอ่ะ
เออเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านเลย
กูยังอ่ะเออ
กุญแจรถล่ะ
เดี๋ยวไม่ทันแล้วกุญแจรถกูไหนวะ เดี๋ยวกูไปแล้วเดี๋ยวไม่ทันกลับบ้านแล้ว
เดินไปเอาเดินเด้อ
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวพี่พาด
อะไร
แต่เรื่องเงินน่ะวันนี้ยังไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอากูจะเป็นรอยเป็นก้อนๆไงเป็นเดือนอย่าเพิ่งพูดได้ไหมตี 5เดี๋ยวกูไม่ทันกูไปแล้ว
พี่พาด
เอาอะไรอ่ะ เอาอะไรอ่ะ
อันนี้ก่อนพี่พาด
อะไรอ่ะ
เออว่าแต่ ไม่เอาจริงๆใช่ไหม
ไม่เอาตอนนี้ไม่เอา
ไม่เอานะ
เออไม่เอาไม่เอากูไปเดี๋ยวกูเออเป็นก้อนกูเป็นก้อน
ไอ้ ที่ไลฟ์สดไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เออโอเคไปสบายใจได้เออกลับบ้านเลยไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาอะไรวะ ไม่เอาอะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาเนาะ
เออไม่เอาโอเคโอเคกูไปแล้วกลับบ้านแล้ว
เออ